สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้มีสินค้าเข้าใหม่มาอีกแล้วนะครับ เป็นที่รอคอยของพี่ๆนักตกปลาสาย bait casting นะครับ ตัวนี้เป็นรอก TAMAYA TA 6500 HCL Pro รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ วันนี้ผลิตเข้ามาเป็นล็อตที่ 2 แล้วนะครับ เป็นเวอร์ชั่น 2 แล้วนะครับ วันนี้มีเข้ามาด้วยกันทั้งหมด3สีนะครับดำทองดำแดงและสีโครมนะครับ พี่ๆที่สนใจแล้วก็ถามหามาอย่างมากนะครับ ในหมู่นักตกปลาสาย bait casting ตกปลาหน้าดินนะครับ สามารถนะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ สินค้ามีเข้ามาไม่เยอะนะครับ มีเข้ามาไม่เยอะนะครับ มีนิดเดียวนะครับ พี่ๆที่สนใจสาย bait casting นะครับ ทั้งออนไลน์และหน้าร้านนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะทำวิดีโอแนะนำนะครับ เรื่องของสรรพคุณกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนพี่ๆที่นะครับเคยใช้งานและก็หาซื้อไปเสริมทัพนะครับ น่าจะทราบกันดีนะครับสำหรับรอก TAMAYA นะครับ TA 6500 HCL Pro ตัวนี้นะครับ เรื่องของอะไหล่หลังการขาย ระบบลูกปืน ระบบเฟืองเกียร์นะครับ วัสดุของตัวนะครับ ตัวรอกนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะทำมาดีมากๆนะครับ สินค้าเนี่ยขาดหายไปนานเลยนะครับ หลายเดือนเลย เข้ามารอบนี้เนี่ยได้มานิดเดียวเองนะครับ ก็ฝากพี่ๆที่สนใจนะครับกับรอกนะครับ TAMAYA นะครับ TA 6500 HCL ตัวนี้นะครับ สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ นี่ทางร้านมีบริการจัดส่งให้ นะครับ สวยมากๆ ใช้งานดีนะครับ ตีไกลหมุนลื่น ระบบหลังการขายนะครับ ดีมากๆนะครับ จากบริษัท Eastern นะครับ ดีมากๆ สวยมากๆนะครับ ระบบเนี่ยนะครับ สวยมากๆนะครับ ตัวรอก นี่นะครับ สีโครมนะครับ ก็สวยสินค้าเพิ่งเข้ามานะครับ นี่นะครับ วัสดุแขนนะครับ โลหะนะครับ อย่างดีเลย ระบบลูกปืนนะครับ6+1 ตลับนะครับ ใส่สาย 20 ปอนด์เนี่ยนะครับ ได้ถึง 190 เมตรเลยนะครับ ระบบเฟืองนะครับ ระบบเกียร์สแตนเลสเกียร์นะครับ ตัวนี้ นะครับ เสียงเบรกเพราะๆเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ เสียงเบรกเพราะๆเลยนะครับ นี่นะครับ เวลาปลาดึงนะครับ กดดีช่วยอ๋อกดแล้ว นี่นะครับ เสียงเพราะมากๆนะครับ ตกได้ทั้งสายธรรมชาตินะครับ ปลาบ่อปลาบึงรวมทั้งปลาแข่ง นะครับ ตัวนี้นะครับ TAMAYA TA 6500 HCL Pro นะครับ นี่สวยมากๆ ราคาไม่แพงตัวนี้นะครับ ราคาไม่แพง ด้ามจับเป็นตัว T-bar เลยนะครับ นี่สวยนะครับพี่ๆที่สนใจรีบๆสั่งซื้อกันเข้ามานะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้นะครับ กับร้านตี๋น้อยตกปลานะครับ แล้วพี่ๆที่สนใจกับนะครับ สินค้าตัวอื่นๆก็เข้าไปดูได้ในเว็บไซต์นะครับ ตี๋น้อยตกปลานะครับ พิมพ์ตี๋น้อยตกปลาใน Google นะครับ ก็จะเจอเว็บไซต์รายละเอียดของสินค้ามากมายนะครับ สเปคราคานะครับ เข้าไปเลือกชมกันได้ แล้วก็ทักทายกันเข้ามาสอบถามสั่งซื้อกันได้นะครับ กับรอกตกปลา TAMAYA และสินค้าตัวอื่นๆนะครับ สินค้าตัวอื่นๆของร้านตี๋น้อยตกปลานะครับ นี่ทางร้านมีบริการจัดส่งให้ นะครับ นี่แบบนี้มี3สีนะครับ พี่ๆที่สนใจสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ ดำทอง ดำแดง และสีโครม TAMAYA TA 6500 HCL หมดล็อตนี้นะครับ มาอีกทีน่าจะปีหน้าเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ โอเค นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากนะครับ สวัสดีครับ